จุดยืนของผมเนี่ยผมผมยึดโยงกับพี่น้องประชาชน ผมไม่เอารัฐประหารผมไม่เอาเผด็จการ วงเล็บรังเกียจ นะครับ ชัดเจน พูดแล้วพูดอีกทุกเวที
ครับ
นะครับ ในเวทีต่างจังหวัดก็พูดในเวทีกรุงเทพผมก็พูด
ครับ
ผม ยินดีที่จะจับมือกับพรรคก้าวไกลผมยินดีที่จะสนับสนุนคุณพิธาเพราะว่าเขามีจิตวิญญาณของการเป็นประชาธิปไตย
อืม
แล้วก็ในในสปิริตของ ของการแข่งขันในในการเมืองไทย ถ้าคุณได้คะแนนเสียงสูงสุด เราต้อง support เขา นะครับ opinion ส่วนตัวเขาทำได้ทำไม่ได้เก่งจริงไม่เก่งจริงมันไม่ it doesn't matter เสียงในเศรษฐาก็เท่ากับหนึ่งเสียงของคนศรีสะเกษ คุณจะบอกไม่ได้ว่าคุณว่าคุณเป็น
อืม
ซี อี โอ บริษัทแล้วเสียงคุณเยอะกว่าเขา
อืม
เขาเลือกมาแล้ว
ครับ
เขามีสสเขามีสิบห้าล้านเสียง
อืม
ผมได้สิบล้านเสียง
อืม
นะเรื่องเรื่องที่ผมไปแล้วผมบกพร่องก็เป็นความผิดของผม
อืม
ใช่ไหมครับแล้วเราแพ้ไปแล้ว
อืม
แล้ววันนี้คุณจะคุณจะมาร้องและแหกกระเชิงอะไรคุณแพ้ไปแล้ว
อืม อืม
แล้วพรรคที่ชนะก็เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ร่วมกับผม
อืม
ซึ่งไม่เอาไม่เอารัฐประหาร
ครับ
ใช่ไหมครับตรงนี้ก็เป็นก็เป็นจุดหนึ่ง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ต้องบอกอย่างชัดเจนว่าว่าผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็แล้วก็มันไม่มีทางออกทางอื่นนะครับหลายๆเรื่องเมื่อกี้ที่ที่ที่จำพี่ตุ้มถามไปแล้วผมยังตอบไม่หมดเนี่ย ก็ ก็ต้องพูดว่า ว่า เรื่องของการพ่ายแพ้ใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
นะครับเรื่องการพ่ายแพ้ถึงแม้จะไม่เยอะก็ตามทีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าจากคำว่าแลนสไลด์มาเป็นมาเป็นแพ้สิบเสียงนี่ก็ถือว่ายับเยินเหมือนกันนะ ก็ถือว่ายับเยิน ยับเยินนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็มี
ผม ผมเชียร์แมนยูผมเข้าใจตอนโดนเจ็ดศูนย์ครับ
ครับ ก็เหมือนกับเราจะชนะเจ็ดศูนย์น่ะแล้วโดนแล้วเดินเฉือนเฉือนหนึ่งศูนย์น่ะยังไงก็แพ้แพ้เยอะ นะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเข้ามาจากฐานที่ต่ำมากจากผมจำไม่ได้ หกสิบเจ็ดสิบ เสียง นะครับ แล้วเขาเข้ามาถึงหนึ่งร้อยหกสิบเสียงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเสียง เราก็ต้องให้เกียรติพี่น้องประชาชนที่เลือกเข้ามานะครับส่วนนโยบายเขาจุดจะสุดโต่งไม่สุดโต่งจะยังไงก็ตามทีเนี่ย ผมไม่ได้บอกผมเห็นด้วยกับนโยบายเขาแต่ผมเห็นด้วยกับพี่น้องประชาชนที่เลือกเขามา